มาดูความเคลื่อนไหวน่าสนใจนะคะเพื่อรองรับเรื่องของสังคมผู้สูงวัยทั้งในไทยแล้วก็อาเซียนกันค่ะ จากทาง เอ็ม ที ไอ สโลน ค่ะ โดย เอ็ม ที ไอ สโลน นะคะได้เปิดสำนักงานนานาชาติในประเทศไทยค่ะ ปักหมุดศูนย์กลางเชิงกลยุทธ์พัฒนาการศึกษาทั่วภูมิภาคอาเซียนค่ะสำนักงาน เอ็ม ไอ ที สโลน ประจำภูมิภาคอาเซียน จัดการประชุมครั้งแรกอย่างเป็นทางการในกรุงเทพค่ะ ภายใต้หัวข้อ Beyond Years The Future of Longevity ซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญนะคะ ที่บุคลากรด้านสาธารณสุข ผู้กำหนดนโยบาย และผู้นำจากหลากหลายภาคส่วน จะได้ร่วมกันพูดคุยถึงความต้องการสร้างกลยุทธ์ที่ยั่งยืน เพื่อรองรับกลุ่มประชากรสูงวัยในภูมิภาคอาเซียนค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะยังมี session พิเศษค่ะ โดยคุณเดวิด คาโพดิลูโปนะคะ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายโปรแกรมระดับโลกของสถาบันบริหารธุรกิจ เอ็ม ไอ ที สโลน ได้ร่วมพูดคุยถึงวิสัยทัศน์ แนวทางการดำเนินงาน และเป้าหมายของสำนักงาน เอ็ม ไอ ที สโลน แห่งใหม่ในประเทศไทยค่ะ โดยทางคุณเดวิดนะคะเปิดเผยค่ะบอกว่าสถาบันการจัดการ เอ็ม ไอ ที สโลน หรือว่า เอ็ม ไอ ที สโลน School of Management เป็นหนึ่งในสถาบันด้านการบริหารธุรกิจระดับโลก เตรียมเปิดสำนักงานนานาชาติ หรือว่า International Office นะคะ ซึ่งเป็นการเปิดสำนักงานสาขาของ เอ็ม ที ไอ สโลน ที่ประเทศไทย ซึ่งจะครอบคลุมค่ะ ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางเชิงกลยุทธ์ในการขยายขอบเขต การดำเนินงานของสถาบันทั่วภูมิภาคอาเซียน เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีอัตราการเติบโต และความแข็งแกร่งของเครือข่าย ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงโลกให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านของศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุรเกียรติเสถียรไทย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก รวมทั้งสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือว่า เอ็ม ไอ ที มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก ในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อยกระดับการเรียนการสอนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสู่ระดับโลกค่ะ
เราก็มีโชคดีอยู่อันหนึ่งที่ศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที นะครับของเราเข้มแข็งคณะบริหารธุรกิจ Sloan School นี่แหละก็รวมพลังกัน สามารถที่จะเอา เอ็ม ไอ ที มาเปิดออฟฟิศที่เมืองไทยได้ มีทั้งคุณชาติสิริ มีทั้งคุณกอบศักดิ์ มีทั้งคุณสุชัชวี อะไรทั้งหลายที่เป็นศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที เนี่ยก็เข้าใจว่าเดือนนี้จะมาเปิดออฟฟิศที่เมืองไทย เมื่อเปิดออฟฟิศที่เมืองไทยทางแบงก์กรุงเทพเขาก็หาออฟฟิศเล็กๆให้ที่สาทรเสร็จแล้ว เอ็ม ไอ ที เขาคงจะประกาศที่จะให้มีที่เขาเรียกว่า Sister University ซึ่งก็คงจะเป็นจุฬาเพราะฉะนั้นจะเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะครับระหว่างคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชี และคณะวิศวะทำร่วมกัน เป็นหลักสูตรเรื่อง Innovation Business Startup อะไรพวกนี้ทั้งหมดทำกับ Sloan School โดยเรียนปริญญาโทที่บัญชีหรือวิศวะ ซึ่งเราจะต้องเป็นหลักสูตรที่บูรณาการร่วมกัน พอจบโทเสร็จแล้วไปต่อประกาศนียบัตรที่ เอ็ม ไอ ที เขาไม่ได้ให้เป็นปริญญา แต่เขาให้ประกาศประกาศนียบัตรแต่ออกโดย Massachusetts Institute of Technology เอ็ม ไอ ที เลย อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราร่วมมือกับ เอ็ม ไอ ที กับมหาลัย ซึ่งเป็นมหาลัยที่ระดับหนึ่งในห้าของโลก
หนึ่งในปรัชญา เอ็ม ไอ ที ค่ะ คือประสานความร่วมมือกับพันธมิตรทุกภาคส่วน ทางภาครัฐ เอกชน ภาควิชาการ ผู้ประกอบการ และนักลงทุน เพื่อนำทฤษฎีจากชั้นเรียนนะคะ ไปแปลงสู่การลงมือปฏิบัติจริง เพราะ เอ็ม ไอ ที เชื่อว่าผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ต้องมาจากการประสานความร่วมมือกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อบรรลุพันธกิจของ เอ็ม ไอ ที นั่นคือการปรับปรุงโลกนี้ให้น่าอยู่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะในการบริหารหลักสูตรการศึกษาของไทยแหละค่ะให้ทัดเทียมกับระดับโลกนะคะ และการมาปักหมุดที่กรุงเทพหรือว่าที่ประเทศไทยก็จะกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านการศึกษาของอาเซียนด้วยแหละค่ะ
ค่ะ